สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกกับช่องคนรัษ์เกษตรนะครับ วันนี้ผมมีสาระเกี่ยวกับการเปิดลิงก์ YouTube ผ่าน Facebook นะครับ คือสมมุติว่าเราเล่น Facebook อยู่แล้วมีเพื่อนบางคนแชร์คลิปมาจาก YouTube แล้วเราก็อยากจะกดเข้าไปดู พอเรากดดูเสร็จแล้วเราก็อยากจะกดไลค์กดติดตามให้เขา แต่ว่ามันกดไลค์กดติดตามไม่ได้ เพราะว่ามันขึ้นให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไร แต่ถ้าเพื่อนเรายังไม่รู้เราก็จะสามารถแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆเราได้นะครับ นี่ครับ ตามรูปเลยนะครับ เราเล่น Facebook อยู่ แล้วเพื่อนของเราแชร์ลิงก์ YouTube เข้ามาทาง Facebook จากนั้นเราก็กดเข้าไปดู เสร็จแล้วเราก็กดติดตามให้เพื่อน พอกดปุ๊บ บางคนก็กดติดตามได้นะ แต่ส่วนมากแล้วมันจะขึ้นว่าให้เราลงชื่อเข้าใช้ อันนี้ผมมีสูตรนะครับ ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ คือให้เรากดกลับมาหน้าเดิมก่อน ตามรูปเลยเนาะ แล้วสังเกตที่จุดสามจุด แนวนอน มุมฝาบน เราก็กดไปที่สามจุดนั้นเลยครับ พอกดปุ๊บ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดไปที่เปิดในเบราว์เซอร์ หรือในโทรศัพท์บางรุ่นก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้ก็ให้เรากดที่คำว่าเปิดใน YouTube พอเรากดปุ๊บ หน้าจอก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะสามารถกดติดตามให้เพื่อนได้เลยครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และกดติดตามเพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ